สวัสดีครับ เกษตรทุ่งกุลา เกษตรแบบบ้านๆ ครับ บ่ได้วิชาการ อาศัยประสบการณ์ครับ คือมื้อนี้มาเบิ่งข่านะครับ ข่านี่ปลูกหลุมเก่าได้บ่ครับ ข่าที่เฮาขุดไปขายแล้วนี่ครับ เฮาสิปลูกหลุมเก่าได้บ่ เดี๋ยวคลิปนี้มีคำตอบครับ นี่มาเบิ่งครับ นี่ข่าที่ผมปลูกครับ ผมปลูกไว้ครับ เมื่อปีที่แล้วนี่ ผมปลูกหลุมนี่ครับ นี่ครับ ผมปลูกไว้นี่ นี่ครับ เป็นหลุมเก่านะครับ หลุมเก่าที่ผมเคยปลูกนี่ครับ นี่หลุมเก่า เสียนว่าเป็นหลุม เป็นหลุมนะครับ นี่เป็นหลุมครับ นี่ครับ ผมสิปลูกไว้ หลุมเก่าผมสิบ่ปลูกเลยครับ นี่ครับ นี่แต่ก่อนผมก็ปลูกหลุมนี่ ปีนี้ผมก็ย้ายมาปลูกหลุมนี่ครับ ปลูกไกลๆ ปลูกให้มันใกล้กันครับ ปลูกย้ายออกจากบ่อนเก่านะครับ นี่ครับ นี่จากก้อนนี่ ปีที่แล้วผมปลูกบ่อนนี้ครับ นี่ที่เป็นหลุมๆ อยู่ครับ นี่ครับ ปีนี้ผมย้ายมาปลูกบ่อนนี้ครับ ที่สังเกตว่า ผมสิปลูกต้นกล้วยสลับมาเรื่อยๆ ครับ ปลูกตะไคร้ คือปลูกสลับกันนะครับ ผมสิบ่ปลูกเชิงเดียวครับ ก้อนนี้คือกัน ปีที่แล้วผมก็ปลูกก้อนนี้ ผมก็ย้ายไปปลูกก้อนนี้ครับ จากหลุมนี้ ปีที่แล้วผมปลูกหลุมนี้ครับ ปีนี้ผมย้ายออกไปหน่อยหนึ่งครับ มาปลูกก้อนนี้ครับ นี่ ก้อนนี้คือกันครับนี่ ก้อนนี้ผมก็ย้ายออกจากหลุมนี้ครับ จากจุดนี้ไปครับ ไปปลูกก้อนนี้ครับ ผมจะปลูกสลับกับต้นไม้มาเรื่อยครับ โดยเฉพาะกล้วยจังซี้ผมต้องปลูกสลับครับ แล้วเบิ่งหลุมนี้ครับ นี่หลุมนี่เป็นหลุมที่ผมปลูกปีที่แล้วครับ นี่ผมปลูกปีที่แล้ว พอปีนี้นี่ครับ ผมก็ย้ายออกหน่อยหนึ่งครับนี่ย้ายห่างออกจากหน่อยหนึ่ง มาปลูก หลุมใหม่ครับอย่าไปปลูกบอนเก่าครับ คือถ้าเราปลูกบอนเก่านี่ หากคาที่เราขุดออกไปขายนี่ครับก็สิเหลืออยู่ ที่นี่ทั้งต้นคาที่เรากบลงไปนี่สิเป็นเชื้อราครับเชื้อราแล้วก็ เชื้อราในการย่อยสลายต้นคานะครับ เอาไปปลูกเชื้อราอันนั้นแหละ สิมากินต้นคาของเราที่ปลูกใหม่ ให้เหลืองแล้วก็ตายไปครับ เพราะฉะนั้น การปลูกคานี่ บ่ควรสิปลูกหลุมเก่านะครับให้ย้ายออก มาปลูก บ่อนใหม่ อาจสิห่างกันแขนหนึ่ง หรือวาหนึ่งก็ได้ครับ ขอให้เป็นบ่อนใหม่ครับ เพื่อป้องกันเชื้อราที่จะกินหากคานะครับ ที่นี่ ในเมื่อเขาปลูกไปแล้วครับ เขาก็ปลูกต้นกล้วยปลูกต้นไม้สลับไปอย่าไปปลูกเชิงเดียวครับ ถ้าปลูกเชิงเดียวแล้ว ถ้าเป็นเชื้อโรคมานี่รักษายากครับรักษายาก แต่ถ้าปลูกสลับกัน ธรรมชาติสิบำบัดกันเองครับ <coughs> ที่นี่ การปลูกพืชสลับกันนี่ หนึ่งคือคานี่สิได้ห่มนะครับ คือคานี่เป็นพืชที่ชอบ ร่มแบบรำไรอยู่แล้วครับ ชอบห่มแบบรำไรครับ แต่บ่ชอบห่มแบบทึบเลยนะครับชอบห่มแบบรำไรครับ ที่นี่ การปลูกคานะครับ เขาปลูกลักษณะสลับกันกับ มันสิเฮ็ดบ่ให้เกิดเชื้อโรคครับ คือสรุปแล้วคือการปลูกคานี่ครับอย่าไปปลูกหลุมเก่าครับ ต้องปลูกหลุมใหม่เพื่อป้องกันเชื้อรา ครับผมคลิปนี้ก็จบไว้แค่นี้ทุ่งกุลาสวนนาป่าผสมสวัสดีครับ